วิธีสานหวดเริ่มต้นนะครับ นำตอก เส้นตั้ง12เส้น มาวางเรียงกัน เป็นแนวตั้งแล้วก็ นำตอกสานมาสานโดย การ ยก1ข้าม3ยก2ข้าม2แล้วก็ยก3ข้าม1เส้นแรกนะครับ แล้วก็ สอดตอกเข้าไปเส้นที่2ก็จะ ข้าม3นะครับดูจากทางขวามือก่อน3เส้นนี้เราจะข้ามนะครับ เราจะยก3เส้นถัดไปแล้วก็ข้ามอีก3แล้วก็ยกอีก3แล้วก็สานเข้าไป จะเห็นได้ว่ามันจะเรียงขึ้นเป็นลาย3นะครับ เส้นถัดไปเส้นที่3ก็จะ ข้าม2ยก3นะครับ แล้วก็ข้าม1ยก1แล้วก็ข้าม3ยก2เส้นที่3อันนี้เป็นการก่อเริ่มต้น จะก่อแบบนี้ เรียกได้ว่าการก่อแบบนี้เป็นการก่อฝั่งที่1จะก่อ2ฝั่งนะครับ ก่อไปก่อนถึงเส้นที่7จะเห็นได้ว่าเส้นที่7จะเหมือนกับเส้นที่1ยกข้ามเหมือนกันเลย แล้วเส้นที่8ก็จะเหมือนกับเส้นที่2เส้นที่9ก็จะเหมือนกับเส้นที่3ถัดไปเรื่อยๆนะครับ สานขึ้นไปแบบนี้จะใช้31เส้นนะครับ สานไล่ขึ้นไปแบบนี้เลยโดยการ ดูจากเส้นที่1กับเส้นที่7เหมือนกันนะครับ ก็สานเรียงขึ้นไปแล้วก็หมุนอีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะสานขึ้นไป เพราะว่าบอกแล้วว่าจะสานสองฝั่งนะครับการสาน ก่อเริ่มต้น ส่วนจุด กึ่งกลางก็จะอยู่ตรง เส้นที่1ด้านล่างของเส้นที่1นี่แหละครับจะเป็นจุดกึ่งกลาง ด้านล่างของเส้นที่1ของแต่ละฝั่ง อันนี้เป็นฝั่งที่2สานเส้นที่2เข้าไปก็สานเหมือนกัน กับฝั่งแรกนะครับ ยกข้ามเหมือนกันเลยนะครับถ้าหลงให้นับย้อนกลับมานะครับ นับย้อนกลับมา6เส้น จะเหมือนเส้นปัจจุบันที่สาน ข้ามยกเหมือนกัน จากนั้นก็สานให้ครบ31เส้นตามที่เรากำหนดไว้ ความใหญ่ความยาวของหวดจะขึ้นอยู่กับตอกความยาวของตอกนะครับ จากนั้นก็มาขึ้นมุมวิธีการขึ้นมุมก็คือ สานอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ เป็นลาย3มาด้านหนึ่งเรียงกันขึ้นมาแบบนี้นะครับข้าม3ยก3อีกฝั่งหนึ่งก็สานไปอีกด้านหนึ่ง แบบนี้นะครับ ข้าม3ยก3ข้าม3ยก3ไปเรื่อยๆจนสุดเส้น และสานไปทุกเส้นนะครับให้ครบ ครบแล้วก็จะออกมาในรูปแบบนี้ ในการสานขึ้นมุมจัดให้แน่นตรงปลายนะครับเพื่อให้ หวดมันมีความ งุ้มเข้านะครับ ปลายจะได้ไม่ยาวไม่ยืดนะครับมีความงุ้มมีความสวยงามอีกด้านหนึ่ง ก็สานเหมือนกันนะครับสานเป็นลาย3ข้าม3ยก3ข้าม3ยก3จนสุดเส้น สานแบบนี้ไป ข้าม3ยก3ข้าม3ยก3ทุกเส้นนะครับ จนครบ ก็จะเป็น ไปสุดกันไปจรดกันตรงปลายนะครับ สานไขว้กันไปด้าน ซ้ายด้านขวาไขว้กันไปสลับกันไป นะครับ เป็นการขึ้นมุมหวด เป็นขั้นตอนสำคัญนะครับ แล้วก็จะไปจรดกันตรงปลายแบบนี้ ไปไขว้กัน จนสุดปลายแบบนี้ก็จะได้การขึ้นมุมที่ ครบนะครับ เสร็จสิ้นการขึ้นมุมจากนั้นจะเป็นขั้นตอนการ จัดให้แน่นให้ได้รูปทรงที่สวยงามแล้วเราก็จะมาทำการ ไพ กาวนะครับไพกาวจะใช้เส้นตอกที่เหลือของการ ก่อก้นก่อเริ่มต้นนี่แหละมา ฉีกให้เป็นเส้นประมาณ1มิลไม่เกิน1มิลนะครับ จากนั้นมาปักเส้นตอกปักห่างกันสอดห่างกัน2เส้นนะครับเว้น2เส้นแล้วก็ ปักไป จากนั้นจะเริ่มสานเส้นกลางก่อนโดยการม้วนลงข้างล่างก็คือลอดเส้น ที่อยู่ทาง มุมสุดนั้นนะครับแล้วก็ ค่าลอด3เส้นของตัวหวดนะครับ เส้นตั้งเส้นแบนของหวดจากนั้นก็สานเส้นที่อยู่หลังสุดนะครับก็คือ เส้นที่อยู่มุมสุด อยู่ท้ายสุดนี่แหละ ไปอยู่ตรงกลางข้าม3ลอด3แล้วก็ ข้าม3ลอด3ด้านล่างของเส้น ถัดไปนะครับ แล้วก็สานเหมือนกันอีกนะครับสานเส้นท้ายสุดเนี่ย ไปอยู่ตรงกลางนะครับข้าม3แล้วก็ ลอดเส้นที่อยู่ ท้ายสุด อีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ไปสานข้าม3ลอด3แบบนี้ไปเรื่อยๆจน ครบเวียนมาถึง จุดเริ่มต้นก็สาน เลยไปหน่อยหนึ่งตัดเส้นตอกออกแล้วก็ ตัดตรงปลายของตรงกลางของหวด4เส้นให้แหลมนะครับแล้วก็มาตัด ด้านขอบที่เป็นเส้นตั้งเนี่ยให้สั้นลงจากนั้นก็พรมน้ำแล้วก็มาเริ่มม้วนปลายเก็บปลายตอกนะครับม้วนเส้นที่2ก่อนแล้วก็พับเส้นที่1ขัดเส้นที่1ของเส้นตั้งนะครับ มาด้านหน้าแล้วก็สานเป็นลายขัดไป จากนั้นก็ ม้วนเส้นแรกที่เรา หัก พับลงก่อนนั้นนะครับเข้าไปแต่ ขัดเส้นแรกก่อนนะครับเส้นแรกของเส้นตั้ง เข้าไปในแนวเดียวกันแต่ให้อยู่ด้านล่าง นะครับจากนั้นก็หักเส้นที่2ลงพับเส้นที่2ลงแล้วก็พับเส้นที่1เข้าไปก่อน จากนั้นก็พับเส้นที่2เข้าไป ไปอยู่ด้าน แถวล่างนะครับให้มันเป็นคนละแถวกัน จากนั้นก็ พับเส้นที่2ลงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใช้ตอกที่เราตัดเป็นปลายแหลมสอดลงมาตาม เส้นตอกลาย3นะครับอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ พับไล่ไปแบบนี้ ม้วนนี่เป็นการม้วนเก็บ ปลายของ เส้นตอกนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามแล้วก็เรียบร้อย จะได้ หวดที่ ไม่หลุดนะครับเวลาใช้งานเวลา ยก นะครับ เพราะ เราม้วน อย่างเรียบร้อยแล้วก็แข็งแรงนะครับ ม้วนแบบนี้ ม้วนเป็นลาย ขัดเข้าไปนะครับตามแนวของเส้นตอกจากนั้นก็ ถึงตรงกลางก็ ม้วนเหมือนเดิมพับเหมือนเดิมแล้วก็ ถึงเส้นตอกที่ เราตัด เป็นรูปแหลมๆเนี่ยเราก็สอดลงมา ตามแนวเส้นของมันนั่นแหละครับเพื่อพับ เส้นตอกไว้ไม่ให้หลุด นะครับ ทำการสอดแล้วก็ดึงให้แน่น ก็ทำการสอดเส้นสุดท้ายที่เหลือ ให้หมดนะครับ เพื่อการพับเก็บรัด ปลายเส้นตอกให้แน่น จากนั้นก็ เช็คความเรียบร้อยดูให้ดีแล้วก็ทำการตัดปลายเส้นตอกที่เหลือ ออกให้หมด ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับหวดพร้อมนำไปใช้งานในการนึ่งข้าวเหนียว